สัปดาห์นี้ลูกกำลังเรียนเสียง ตัวอักษรชื่อ H แต่เราไม่แนะนำใช้ชื่อตัวอักษรในบ้านนะครับ เราใช้แค่เสียง เราจะเล่าเรื่องว่าเรากระโดดเหมือนกบนะครับ เราแข่งกันแล้วก็เหนื่อย หลังจากกระโดดแล้วก็เหนื่อย เราจะ หรือ แล้วแต่นะครับ เราจะร้องเพลงแบบนี้นะครับ
I like to hop, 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 up and down. I like to hop, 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 all around. I like to hop, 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 up and down.
แนะนำทบทวนทุกวันนะครับ เสียง action กับเพลง เพื่อให้ลูกพัฒนาเร็วนะครับ